เออลองเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
มาเนี่ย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  โอ้เป็นไงเลยตากล้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไรโอ้ไร
อ่ะ
เอาโอ้
ไหนอยู่ไหน
โอ้โหด้วยเอาคนกล้วยด้วย
อ่ะ
ไอ้ห้าวเองไง
ไหนจะ
มันเอาเลยที่ใบกล้วยที่ใบใบกล้วยเหลือจัดไปแล้ว
เออแต่คนกล้วยนี่เดี๋ยวเห็น ตัวไก่ไก่หูหูหูได้ไม่รู้แต่ตัวตัวดำดำถ้าว่ามันมันไก่ไก่หูเกี้ยวบางทีก็เบิ้ลแต่ตัวมันตัวมัน
ตัวดำดำตรงตรง หมูเกี้ยว ตัว
ตัว
ยังเล็ก
ใหญ่ไหม
ลายลายอะตัวลายตัวลาย
เลย
ดูห้าวเองไง
เอ อ
กูไม่เอาด้วยหู
เป็นไงอ่ะโอ้เออ
กูไม่เอาหู
โอ้เกี้ยวนี่จ้า
ตกใจมันเลย
ไม่รู้ห้าว
เยอะต้นกล้วยพอดี
อยู่คนนี้เยอะ
อยู่กองกันแหละ เดี๋ยวกองกันแหละแหละเดี๋ยวนี้
ลุ้นกันดูนะก็ต้องระวังเพราะวันนี้บางยามาไม่ได้เตรียมตัวมารองเท้า <laughs> นะต้องระวังด้วย
ระวังไปเด้อ
เออ นั่งกินโกปีเยอะแต่เดียวนี่เรา มันเยอะเหมือนต้นมันเยอะเหมือนดินนะบาง
อยู่บนดินนะนั่นน่ะกับใบกล้วยอย่างเดียวนี่
เป็นแค่ใบกล้วยอย่างเดียว
เออโน่เลือเลือยไปข้างโน่ต่อวะ
อ๋อ
เลือยไปข้างใบเลื่องโน่
อ๋อมันเลยมาจากนี้เออ
เออเลือยฟาดตีนไป
เฮ้ย หมูเกี้ยวไหม
ตามนิ้วก้อยนะ ไม่รู้เว้ย
เป็นอะไรเออ
เออตัวลายลายตามนิ้วก้อยนะ
เออว่าเพราะเงิน
ไม่รู้ตรงเลย ว่าเออลาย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 แล้ว เออลองเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
มาเนี่ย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  โอ้เป็นไงเลยตากล้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไรโอ้ไร
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนี้เลยไปทางนี้เลย โอ้ยยู ได้หูเกี้ยวได้ตัวนี้ยัน อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวพาออกไปที่กว้างๆให้ดูมา มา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 เล่มาเล่มาเล่นี่ นี่ อุ้ย
โอ้ไรโอ้ไร
มันหลบบ่องล่าเลยบัง
เอา
อ๋อ
ลูกบุกลาเออ
เออมันตัวเราเกี้ยวได้นอนเกี้ยวอยู่แล้ว
เออได้รับเชี่ยว
เออ
แล้วก็ไปตัวนี้เนาะ
นี่หลบบ่องล่าครบแล้วครับตัวตอนนี้ เออ
โอ
อ๋อปิดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
้
ตัวนี้
เดี๋ยว
ปิดหมากมันตัวนี้เนาะ
ปิดมันไม่เต่าตัวใหญ่แต่ว่ามันเร็วปิดมันเร็ว มันต้มกับเหลือดเร็วเลยปิดงูเล็กๆกันอันตราย
อ๋อ
โอ้ย
น่ากลัว
อ่ะ นี่ นะครับตัวนี้เป็นลูกงูจงอางนะครับ นี่พี่ๆ ฝากบอกกันไปด้วยนะครับลายแบบนี้ไม่ใช่งูเขียวนะครับถ้าโดนกัดนอนเขียวอยู่แน่ ตัวนี้อันตรายนะครับ ลูกงูจงอาง ตัวนี้มีพิษแล้วนะครับอายุประมาณ สองอาทิตย์นะนี่ตัวไซส์นี้อายุประมาณสองอาทิตย์นี้เขามีพิษนะครับเขาสามารถล่าเหยื่อได้นะครับกัดเหยื่อได้แล้วนี่ อ่ะดู หน้าตาแบบนี้ตากล้องชัดๆนะเอาชัดๆหน้าตาแบบนี้ นี่แผ่แม่เบี้ยด้วย ยกขึ้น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 นี่นี่
อ๋อนานนานยกควักไก่นาน
นี่แบบนี้นะครับ
โอ้ยน่ากลัวจัง
ยกควักไก่นาน
แบบนี้เป็นลูกงูจงอางนะครับลูกงูจงอางไม่ใช่งูเขียวนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกคนดูกันไว้นะ อันตรายนะครับตัวนี้อันตรายอันนี้อายุประมาณสองอาทิตย์นะครับรุ่นนี้ออกล่าเหยื่อแล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังแม่เบี้ย
อันตราย
นี่ตากล้องเห็นไหมลูกงูจงอางนี่แม่เบี้ยด้านหลังจะเป็นมุมแรงแบบนี้นะครับไม่มีเลขศูนย์ไม่มีกลมๆไม่เหมือนลูกงูเห่านะครับอุ้ย ต้องระวังนะครับ โอเควันนี้เช้ามาก็ เจอของดี นะ ฮู้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเป็นความรู้นะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปให้รู้กันโดยทั่วนะครับว่าอันนี้เป็นลูกของงูจงอางนะครับมีพิษนะนี่เอาตากล้องดูชัดๆอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงูเขียวนะ นี่ เห็นไหมนี่ตัวนี้ลูกงูจงอางโอเคอ่ะวันนี้เอาเล็กๆมาฝากนะครับไรแรงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ